ฮัลโหล ฉากใหม่อะไรใหม่ๆ อันนี้เปลี่ยนแบบหลายล้านรอบมากแล้ว คือต้องบอกว่า ตูนย้ายมาทำงานบนห้องนอนอีกรอบค่ะ
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
ถ้าเกิดเป็นซีน makeup หรือรีวิวของอะไรเงี้ยส่วนมากตูก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ซะส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะได้พูดเสียงดังแล้วก็มีความแบบสนุกตลกลันลากันไปอะอย่างวันนี้ต้นคลิปนะคะ เราจะมารีวิวของกันคิดถึงกับรีวิวของมากต้องบอกว่า no sponsor คลิปนี้ no sponsor เพราะว่าอยากทำเองจริงๆ ทุกคนคะตูนเป็นคนชอบเครื่องสำอางที่มันดูแบบไป collaboration กับการ์ตูน หรือว่าหนังมากๆ รอบนี้ตูนเลย pre-order มาจากอเมริกาเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วตูนก็อยากเล่นเองมากๆด้วย มันจะออกมาเป็นไง มาดูกันเลย กับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า SpongeBob SquarePants X Wet n Wild ดาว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 น่ารักมากใหญ่มากทุกคนคะ นี่ตูนสั่งทั้งเซ็ตไม่แพงเลยนะ ประมาณ สาม เกือบ สี่พัน บาทนะคะ ก็เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะ ข้างหลังก็เขียนว่า Wet n Wild Joy SpongeBob เออ อ่านนี้ละ Wet n Wild Joy SpongeBob SquarePants and the Bikini Bottom Gang to light up your imagination ขอขออ่านแบบหนึ่งแปลฟัง อ่าเขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่า ขอให้มีความสุขนะคะ กับเครื่องสำอางเซตนี้นะคะ อ่ะ มาเปิดเลยดีกว่า มาห้ายังไม่เห็นเลยนะ นี่ยังไม่เห็นเลยจริงๆสี่โอเค ไม่ต้องนับ เปิดเลย แม่เปิดยากจังอ๋อ อีเวนมาละ ฮัททาดา เยอะมาก เยอะมากทุกคนเยอะมาก มีทั้งหมดหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ชิ้นนะคะ จากที่ดูแล้วคือไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับผิวเลย เป็นไปทางไฮไลท์ตาแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็แปรง เราเริ่มจากอะไรดีตื่นเต้นมากเลยอะแบบมันน่ารักมากเลยอะอ่า เราต้องเริ่มจาก primer spray ก่อนใช่ไหม ต้องเป็นอันนี้นะคะ Best Friend Forever นะคะ ซึ่งเป็นทั้ง hydrating ความชุ่มชื้น บวก brightening ทำให้หน้ากระจ่างใส ทุกคนเห็นนี้ปะฉีดเลยด้วยกัน จบ อือหือ อือหือ กลิ่นน้ำหอมแรงมาก กลิ่นน้ำหอมแบบ Victoria's Secret อะ you know ขอพูดหน่อย แบรนด์นี้เขาบอกว่าไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ คือตอนนี้กระแสของการแบบเครื่องสำอางทดลองกับสัตว์อะกำลังถูก anti เยอะมากนะคะ ก็จะบอกว่า Wet n Wild ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ พอหลังจากนั้นเราจะทำการลงรองพื้นนะคะ เราก็จะมีฟองน้ำทั้งหมด สาม อัน ตัวเนี้ยเขาชื่อว่า Squidward นะคะ คือใน character เขาก็เป็นคนแบบกดตีกดตีนะตูนชอบมาก อันเนี้ยก็คือสำหรับจุดที่แบบแบบเล็กๆ อันนี้คือจุดใหญ่ๆ เขียนเงี้ย แพทริกอันเนี้ยเหมาะสำหรับรอบๆจมูกคางใต้ตาก็จะเป็นแบบว่าโง่ๆอีตัวเนี้ย โง่ๆน่ารักสดใสคือตูนว่าอันนี้เหมาะกับคอนซีลเลอร์นะคอนซีลเลอร์อันนี้ก็เป็นสปองบ๊อบนะคะเป็นตัวเอกของเราตูรู้แล้วว่าหน้าที่ของเขาทำอะไรบ้างตัวนี้ลงรองพื้นเลย Squidward เนี่ยไว้ใช้ลงรองพื้นคอนซีลเลอร์สำหรับแพทริกนะคะสปองบ๊อบเนี่ย bake แล้วก็ contour ก็จะดีมาก bake เนี่ยตรงเนี้ยเลยดีมากเดี๋ยวกลับมาขอไปชุบน้ำก่อนชุบน้ำเรียบร้อยแล้วใหญ่ขึ้นมากใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากแบบพองน้องพองมาลงเป็นรองพื้นที่เราคุ้นเคยกันดีรองพื้นชีจ้ามีอยู่แบรนด์เดียวเนาะเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งนะ combine ที่ดีมากเพราะเบอร์สี่เนี่ยมีความเหลืองส่วนเบอร์หนึ่งมีความติดอมชมพูนิดๆตูเลยรู้สึกว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะก็โอเคเลยเหมาะเลยลงแบบไม่หนามากนะแต่หลายจุดเฉลยคือหนาไหม หนาไหมวะใช้ Squidward นะคะ นิ่ม ใช้ง่ายนะจับง่ายแต่กลัวขาดกลัวอีตรงเล็กๆเนี่ยขาดตูนชอบฝั่งที่เป็นกลมๆของ Squidward มากกว่าฝั่งเนี้ยไม่ถนัดเพราะไม่เคยใช้แบบหัวตัดแบบเนี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ไม่ถนัดเลยเพราะว่าพอลงไปอ่ะหัวมันเป็นไง มันอยู่ไม่เฉยอะตูนจะลงรองพื้นแค่ชั้นเดียวพอชั้นเดียวพอหลังจากนั้นคอนซีลเลอร์ค่ะ และมาบาดี้ฮะ no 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 นั่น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  คอนซีลเลอร์เราก็จะใช้แพทริกนะคะใช้ตรงมุมแหลมก่อน วิง่ายเลยอ่ะเออคือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคอนซีลเลอร์หรือกับรองพื้นใช้แพทริกอันเดียวก็อยู่แล้วนะคือจะบอกว่าลงทั้งแป้งคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย shimmer อีตัวแรกอ่ะก็ถูกกลบไปเยอะแต่ถามว่าหายไปเลยไหมไม่ยังพอเห็นอยู่แต่ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคือเหมือนต้องแบบอยู่ใกล้ขนาดนี้ แม่ขอดูหน้าหน่อยอ่าเหลืออีก sponge อันนึงคือเป็นตัวสปองบ๊อบนะคะก็เหมาะสำหรับการ bake หรือ contour แต่ตูนจะไม่ contour แล้วก็จะ bake ด้วย Fenty ฮะสีที่ตูนใช้คือสี banana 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 คนเรื่องต้องใช้ด้านไหนอะด้านตัดหรือว่าด้านด้านนี้อะ ใช้ได้สองด้านนะคือปกติอะตูนไม่ใช้ฟองน้ำอย่างเงี้ย bake อยู่แล้วเพราะว่าปกติคือใช้แบบพัฟเขาจะมาแม่อะด้านบนก่อนลอง ไม่ถนัด Fenty ค่ะสี Caramel Cutie Caramel Cutie กูไม่ใช้แปรงเขาวะ โง่อะคาบุกินะคะคาบุกิ brush เป็น flat คาบุกิ brush ตูนจะใช้อันนี้นะคะมา contour น่ารักมากอีเวนคือเรากดเออเรากด applicator ค่ะไปตรงประมาณกลางๆ product ใช่ไหมอย่างนี้เท่ากับว่าบนและล่างอ่ะมันจะไม่ค่อยโดน product มันเลยทำให้แบบว่าฟุ้งอ่ะฟุ้งสวยอ่ะมากลับมาที่ตัว sponge นี้อีกรอบจะทำกรามอ่า เห็นไหมล่ะ ต้องกดเขาเขาไว้ แล้วก็ bake ไว้อย่างเงี้ย ประมาณแบบจนกว่าเราจะแต่งตาทั้งหมดเสร็จ มันจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเราเนี่ย ดู glam แล้วก็สีอายแชโดว์ไม่ตกมาเปื้อนบริเวณบริเวณผิวด้วย ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าแต่งตาหนักๆนะ come back จ้ะด้วยคิ้วที่แบบว่า on fleek มากอ่ะถึงเวลาที่จะเปิดตัวกับตัวนี้แล้ว กับที่ชื่อว่า Nautical Nonsense Palette นะคะ เขาบอกว่าสีมันแบบมีทั้งหมด หก สาม ยี่สิบสี่ ใช่ปะหก สาม สิบแปด หก เท่าไหร่ หก หนึ่ง หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด สิบแปด สี แก มี glitter สามสี shimmer หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า shimmer หก สี อุ้ยกึ่ง shimmer กึ่ง glitter อะไรเยอะแยะมากมาย อ่ะ ลงก่อนเลยสีแรกนะคะ สีแรกเป็นสีมายองเนส สีนูดค่ะ ทาบนเปลือกตาให้หมดเลย มันจะได้มีสีอื่นๆที่ชัดขึ้น แต่สีเขาไม่เป็นคราบแบบ smooth ดีเลยง่ายมาก เราแต่งข้างหน้าเป็นส้มๆไหมตรงเนี้ยส้มๆ ข้างหลังเป็นเขียว เอาเถอะมาตาม feel เลย ลงเป็นสีน้ำตาลก่อน ชอบตรงที่เขาพิมพ์ลายเบอร์เกอร์แบบ coral มาอะไรเงี้ย น่ารักอะ่ะ ดูเป็น SpongeBob One Eternity Later นะคะ สีน้ำตาลอ่อน เหมือนมีน้ำตาลอ่อนมาให้สองอัน อันนี้ก็เป็นสี Transition นะคะ ติดไหมหรือสีมันอ่อนเกิน เออ ติดไหมวะ มองไม่เห็น เปลี่ยนมาใช้สี Howdy Y'all เฮ้ย ติดไหมอะโมโหแล้วนะ ติดที่แป้งหรือติดที่ตาหรอ หรืออาจจะเป็นแค่สีน้ำตาล ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกคร่าวๆ ไม่เห็น ไม่เปลี่ยนแปลง เครียด ไม่รู้จะลงสีอะไร อ่ะ ลงเป็นสีแบบออก coral coral ก่อนแล้วกัน อ่ะ ลงเป็นสีส้มแจ๊ดแจ๊ดกับ Pretty Patty เฮ้ย ติดที่แปรงไม่ติดที่ตา โอ้ยเครียดอ่ะ เนี่ย Wet n Wild เป็นอย่างนี้จริงๆ เป็นจริงๆ แกไม่หายนะ คือทุกคนอาจจะเห็นว่ามันติด ใช่ค่ะ มันติดแต่ว่า นี่เห็นไหมเห็นไหม ตรงเนี้ยไม่ติด ติดบ้าง ไม่ติดบ้าง เดี๋ยวใช้เป็นสีนี้ค่ะ Best Day Ever สีเขียวอ่อน เพราะว่ามันจะมีความเหลืองๆอ่ะ น่าจะกลืนกลืนมากับส้มได้อยู่ แหมในกล้องสวยชีดอก ของจริงหลุดไม่ไหว พอ blend ปุ๊บเท่านั้นแหละ อีสีเนี้ยหลุดหมดเลย นี่ลง eye primer แล้วนะ คิดดูสิ ถ้าไม่ลงอ่ะ แล้วปกติอ่ะ คือตูไม่ลงสี base ก่อนด้วยนะ อายแชโดว์อ่ะ นี่ลงแล้ว ช่วยยัง อ่ะ แล้วก็สีเขียวแก่ค่ะ กับสีมีมันนี่ สีเข้มๆติดนะ ตาตุนเบอร์ปะวะ หรือกล้องมันเบลอจะไปยังไงต่อ อ่ะเดี๋ยวใช้สี Square Pants มา blend ตรงกลางนิดนึง ให้เขาเข้ากัน พอตูนจะไม่วอลแวร์ละเดี๋ยวกลับมาด้วยการติดขนตาค่ะ ติดขนตาเสร็จแล้วทุกคน เท่าที่ได้ก็คือ feel นี้คือตาตูนมันเล็กไงมันเลยไม่เห็นชัด อ่ะเราเหลืออันนี้ค่ะคาบุกิบัตนะคะ กับตัวละครนี้ชื่อว่าแซนดี้นะคะ น่ารักมาก คือชอบตรงที่ว่าเขามีเป็นแบบตั้งได้อย่างนี้ เห็นไหมมันไม่ใช่แบบกลมๆ Pretty วัวกาละกันนี่นะคะ สีแบบชมพู เฮ้ย ฉันพลาดละลงสีแก้มเนี่ย
เออ เออ มันหินอ่อน
อุ้ยแต่แปรงมันนุ่มอ่ะ แล้วมันก็ blend ได้เลิศอ่ะ ชอบชอบ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด เพราะว่ายังไม่สุดท้ายเราเล่น มันเป็นสุดท้ายของการแต่งหน้าละกันอ่ะ เป็นไฮไลท์ค่ะเขาแบบปั๊มหน้าสปอนบ๊อบอ่ะ แต่ที่โต๊ะก็ใจเลยคืออะไรไหมเหมือนเพตตี้เลย
แต่สีเหลื่อมนะของเพชรที่จะเหลื่อม
เออเพตตี้จะเหลือบแบบแดงๆ แบบทองทองทองแดง copper นิดนึง อันนี้คือทอง แกฉันไม่กล้าใช้อ่ะ ก็เปิดเยอะอะมัน limited edition นะทุกคนตูนว่าเขาซื้อมาเก็บอะ
ใช่เหมาะกับซื้อเก็บ
คงไม่ได้ซื้อแบบมาใช้จริง แต่ซื้อใช้จริงก็ใช้จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แบบใช้งานปาร์ตี้อะไรเงี้ยอ๋อพอมันอยู่กับสีตาเลยมันก็ดูลงตัวนะ
เขาคิดมาแล้วแหละ
ว้า สวยงามมากค่ะ แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้พูดนะคะ ก็คือ S U N Setting Spray นั่นเอง คือเขาบอกว่าตัวนี้จะทำให้เมคอัพของเราเนี่ย อยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น ใครที่แบบว่าเมคอัพหลุดบ่อยๆ วันนี้ตูนไม่ใช้ primer แล้วก็ไม่ได้ลงมอยเจอไรเซอร์เลย เออ ไม่ได้ prep ผิวแบบว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นมาก่อน เพราะว่าตูนใช้ตัว บี เอฟ เอฟ เขาเลย แล้วก็เดี๋ยวมาใช้ตัวนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง เราไปรีวิวกันต่อตรงที่ล้างแปรงค่ะ โอเค ในส่วนของการล้างนะคะ ตูจะใช้ฟองน้ำเนี่ยจุ่มลงไปตรงแกรี่ค่ะ เป็นสบู่นะคะ แล้วก็มาถูกับ cleansing pad นะคะ จะใช้ให้ครบทุกอันเลยอย่างนี้นั่นเอง ใช้ได้ดีนะ ชอบเลยล่ะ แบบทำความสะอาดได้อย่างหมดจดสำหรับตัวแปรงนะคะ ตูจะใช้ตัว pad เนี่ย cleansing pad เนี่ย อันที่เป็นเบอร์เกอร์แป้ง เพราะตูรู้สึกว่าพอกลมๆอย่างเงี้ย มันถูออกง่ายแล้วก็จับมือได้ง่ายแบบนี้เลย รีวิวเพิ่มเติม ตูรู้สึกว่าตัวแกรี่อะล้างออกดีง่าย แต่ว่าถ้าจะวางในห้องน้ำอะควรจะมีรูให้เขาสักหน่อย เพราะว่าไม่งั้นนะน้ำมันจะขังอยู่ในสบู่ get feel ไหมก็ควรจะมีรูสักหน่อย รู้สึกว่าเขาให้มาใหญ่ใหญ่คุ้มค่ามากๆสำหรับตัว pad cleansing pad เนี่ยตูนชอบตัวอันนี้ที่สุดตัวขนมปังที่สุดเพราะว่ามันรับมือได้ง่าย แต่ว่าซื้ออันเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะให้มาเป็นเซตเลยเพราะมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะเออพอเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ยัดคุณน้องเข้าไปใน Pineapple House น่ารักมาก แล้วก็ตั้งได้ด้วยนะคะ บางรุ่นเนี่ยตั้งไม่ได้นะ อีอีอันเนี้ยมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมา แต่ชอบ แต่ตูรู้สึกว่าเขายวบยาบไปหน่อย มันมันบางอ่ะ มันบางอ่ะ คือคือคือตัวเคส sponge อะตูนเคยใช้ของ Beauty Blender แล้วตูนรู้สึกว่ามันแข็งกว่านี้ แต่ก็ไม่แย่ค่ะ เออ ไม่แย่ก็ก็ดูเป็นก็ดูเป็นสปองบ๊อบน่ารัก น่ารักมาก อ่ะ มาสรุปผลรวมทั้งหมดเลยดีกว่า เอาสิ่งที่ตูนชอบที่สุดและไม่ชอบที่สุดนะคะ ชอบที่สุดเลยจริง ๆ นะเอ่มติ๊กตัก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 น่าจะเป็นตัวนี้ชอบมากนะคะ ชอบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมี glow glow ข้างในอ่ะ และก็อย่างที่บอกไปตอนตูนลงรองพื้นไปมันก็ยังเห็นความวาวอยู่ ถ้าเกิดใครที่ชอบหน้า dewy อ่ะตูนว่าฉีดสุดท้ายอ่ะก็สวย ฉีดที่ตัวก็สวย แล้วก็ถ้าอีกหนึ่งอย่างก็ชอบแปรงแต่เป็นแปรงแบบทรงนี้ คือทรงตัวกลมอ่ะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น อันเนี้ยชอบชอบ ขนนิ่มแล้วก็ทำ contour ตูนสวยมากจริงๆ แปรงแบบนี้สามารถใช้ทำแทนไฮไลท์ใช้ลงไฮไลท์ด้วยก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าจะไป adapt ใช้ทำอะไรสำหรับสิ่งที่ตูนไม่ชอบที่สุด และคาดหวังอยากจะเล่นมันที่สุด นั่นก็คือสีตา แต่จะบอกว่าสีที่ติดชัดแล้วก็จิ้มขึ้นมาจากแปรงอะแล้วดีอะตูนว่าสีกากเพชรอะดีเนี่ยสีเนี้ยดีดีแบบดีเลยอะแต่สีอื่นๆคือ no สีส้มคืออะไรไม่รู้ ยิ่งไปกว่านั้นสีเขียวอ่อนคือศูนย์ถ้าให้พูดว่าควรมีไหม ถ้าเราซื้อมาแต่งเล่นๆก็ไม่ได้ควรมี แต่ถ้าเราเป็นนักสะสม เราชอบสปองบ๊อบควรมีเพราะมันน่ารัก แกมัน มันน่ารักจริงๆรู้สึกว่าคอลเลคชันนี้น่ารักมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อมาลองใช้ก็ไม่ได้แนะนำ คือ Wet n Wild เขาเป็น makeup junkie แต่เขาไม่ได้ทำให้เขา <laughs> เข้าใจไหม เออ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Love you ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะห้านาที เดี๋ยวเรามาดูผิวของเราอีกรอบตอนประมาณตีสามตีสี่แล้วกัน เดี๋ยวตูค่อยล้างหน้าตอนนั้น ประมาณหกชั่วโมงหก ห้าถึงหกชั่วโมงนะ ว่าอีตัวเนี้ยเขาจะทำงานได้ดีกันไหมนะคะ
ทุกคนและนี่คือหน้าหกชั่วโมงของตูนค่ะ มันเยอะมาก แต่ว่าเครื่องสำอางของเราไม่หลุดนะคะ ขอลองซับหน้าหน่อยโอ้ยซับผิดด้าน อืมพอซับน้ำมันออกก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ชอบนะ ตัว primer ของเขาอะ setting primer กับ setting spray อะดีอะไฮไลท์ไม่หลุดเลย ดูดิ อยู่ครบ